เชิญครับ อยากชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับ ไม่ได้มีการแก้ตัวหรือมีการกล่าวชาผม ทั้งผู้บัญชาของส่วนราชการอื่นๆได้เข้าใจเวลามาร่วมกันแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขอให้ช่วยกันครับเข้าวาระต่อไปเลยฮะ
ผมพันเอกปรีชาวงศาขาครับเสนาธิการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามโดยทั่วกันนะครับในเรื่องของการเข้า บริหารประเทศ ระหว่างประเทศโดยโดยเรามีการเปิด ให้ส่งบ่อนการพนันในจังหวัดท่าขี้เหล็กนั้นนะ มีการปิดบริการเข้าสู่เกือบเช้าปกติแต่มีการเปิดให้บริการในห้วง โดยพบว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวใน เนื่องจาก สถานบันเทิงให้บริการ ปัจจุบันทราบว่านักท่องเที่ยวท่องเที่ยวนะครับ ซึ่ง นักธุรกิจกลุ่มคนจีนกลุ่มเนี่ยทางทางฝั่งเมียนมาเนี่ยไม่ไม่ได้รับให้แก่ บุคลากรข้าราชการและก็ส่วน ในส่วนของโซนทางด้านปีกขวาครับมีการปรากฏข่าวสารเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมพิเศษสามเหลี่ยมทองคำคิงโรมาคิวครับ แล้วก็ปรากฏข่าวสารในช่วงที่ผ่านมามีการ ผู้อาศัยที่อยู่ในคิงโรมัน ปัจจุบันนี้ไม่มีความประสงค์ที่จะขอเดินทางกลับประเทศไทยเพิ่มเติมมาให้ร้อยนะครับรวมถึงชุด จับกลุ่มผู้ลักลอบหนีเข้าเมืองส่วนหนึ่ง นะครับได้
ขอบคุณพี่โชติครับ ก็สบายใจ จะได้สบายใจด้วยนะฮะสบายใจว่ามันจะไม่ที่ฝั่งนู้นเป็นอย่างไรบ้าง แล้วจะได้มีความเข้าใจตรงกันกับพี่น้อง กับผู้บัญชาผมเองกับรัฐบาล กับคนทั่วๆชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนด้านอำเภอแม่สายและอำเภอเชียงแสน โดยเฉพาะสถานบริการในฝั่งของจังหวัดท่าขี้เหล็กของประเทศเมียนมา เรียนว่าสถานบริการดังกล่าวนั้นเปิดกิจกรรมมาแล้วตั้งแต่ช่วงต้นของเดือนเมษา ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินของทางรัฐบาลเมียนมาเอง ภายใต้สถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจของทางฝั่งจังหวัดท่าขี้เหล็ก ดังนั้นแล้วในส่วนของการเปิดบริการนั้นเป็นการเปิดบริการเพื่อ ทรงคงชีพไว้ของสถานบริการ ไม่มีการรับพนักงานใหม่ เป็นการเที่ยวภายในของทางฝั่งจังหวัดท่าขี้เหล็กเองของทางฝั่งเมียนมาเอง ทำให้เกิดความมั่นใจได้ว่า สิ่งที่ทำให้เกิดการข้ามไปมาของแรงงานผิดกฎหมายในกรณีของสถานบริการนั้นเกิดขึ้นค่อนข้างเป็นไปได้ยาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางฝ่ายความมั่นคงเองโดยเฉพาะกำลังทหารของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารที่สามได้รับสั่งการจากผู้บัญชามา ว่าเราเองนั้นจะต้องปฏิบัติเรื่องของการมาตรการสกัดกั้น แรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายหรือแม้กระทั่งแรงงานไทยข้ามแดนผิดกฎหมายจะต้องมีความเข้มงวดในการปฏิบัติซึ่งผมมีความมั่นใจว่าในการปฏิบัติงานของเรานั้น จะไม่สามารถที่จะเล็ดลอดในกรณีที่เราปฏิบัติงานอยู่ได้อย่างแน่นอนรวมถึง ในกรณีของกลุ่มผู้กระทำผิดกฎหมายในกรณีของการนำพาหรือการชักจูงก็แล้วแต่ทางเราเองก็มีการปฏิบัติงานในเชิงลึกเพื่อที่ให้กลุ่มผู้งานเหล่านี้นั้นไม่สามารถที่จะปฏิบัติการได้โดยอิสระก็ขอให้มั่นใจว่าการข้ามไปข้ามมาแล้วส่งผลต่อการระบาดของโควิด สิบเก้า นั้น โอกาสที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ปัจจุบันค่อนข้างเป็นไปได้ยากครับ